สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี กันทุกคนทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวแหลมจะพาพี่น้องไปติดตามครับผมกับ หวยหุ้นเนาะครับเนาะครับสามตัวเนาะครับเนาะที่นำมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมได้รับชมกัน ครับสำหรับมื้อวานครับพี่น้องครับวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดครับผมลาว HD ครับของบ่าวแหลมนะครับเนาะหลุดไปครับพี่น้องครับเมื่อวานลาว HD ออกห้าสองหนึ่งครับผม ครับ ลาว HD ออก ห้าสองหนึ่งสี่สี่ครับผมครับ ห้าสองหนึ่งสี่สี่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะครับเพราะว่าครับตัวเลขจริงๆนะครับห้านี่ก็ มาหลักร้อยครับพี่น้องครับกันวิ่งก็คือจะครับผมโอเคอยู่แต่นี่ส่วนใหญ่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี พี่น้องก็จะหลุดกันซะส่วนใหญ่ครับอ่ะบ่เป็นหยังครับผมครับหลุดแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วครับผมกดติดตามกันเอาไว้ครับผมครับมาตามเบิ่งผลงานบ่าวแหลมกันต่อนะครับเนาะครับเบิ่งสถิติใช้กันแต่ละมือเลขมาแบบใดครับให้จังซี่ออกแบบนี้เนาะครับเนาะครับ ลองขึ้นแต้มลองลงแต้มลองเบิ่งว่าหวยมันออกแล้วมันจะเป็นลักษณะใด ครับอ่ะไปกันต่อครับผมกับเนาะครับเนาะ ครับ อ่ะ ครับกับฮานอยรวมครับพี่น้องครับอันนี้คือเอาอยู่หน้าในหน้าไลน์เลยเด้อพี่น้องครับ <laughs> ครับผมก็คือกดขึ้นมาเลยครับสำหรับครับผมครับ ฮานอยรวมเนาะครับเนาะครับเมื่อวานพี่น้อง เอฟ ซี คงจะได้เฮกันครับผมครับหลายท่านครับผมครับบ่าวแหลมบ่ได้เอาตัวที่มีสถิติมาเฮี้ยงข้างให้เบิ่งนะครับเนาะครับ เพราะว่าตัวนั้นนี่มีสถิติ ครับ เดี๋ยวบ่าวแหลมขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวดึงตัวนั้นขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับเมื่อวานบ่าวแหลมบ่ได้สรุปครับพี่น้องครับต้องขอกราบประทานอภัยครับสำหรับครับผมครับสถิตินะครับเนาะเบิ่งสถิติก็ได้ครับสำหรับพิเศษครับพี่น้องเมื่อวานครับผมครับ ฮานอยพิเศษ สี่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดครับผมครับสี่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับพี่น้องครับมาเจ็ดครับผมรอบแรกนะครับเนาะ พิเศษมาวิ่งรูดเจ็ดมาเต็มๆเลยครับ ตัวต่อมาครับผมก็คือฮานอยปกติครับผมสำหรับฮานอยปกติครับออกสองหนึ่งเจ็ดห้าสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเขาเต็มๆเลยพี่น้องครับสองหนึ่งเจ็ดห้าสี่นาะครับเนาะครับตัวที่สามครับผมฮานอย วี ไอ พี ครับผมฮานอย วี ไอ พี ครับออกศูนย์สี่สองสามแปดครับผมครับศูนย์สี่สองสามแปดหลุดไปเนาะครับเนาะครับเข้าสองน้อยครับผมครับเอามื้อนี้ไปตามกันต่อครับพี่น้องครับว่า จะเข้ากันหรือเปล่าเนาะครับเนาะ ครับสำหรับครับผมเมื่อวานครับพี่น้องครับกับลาวสามัคคีหลุดคือกันครับพี่น้องครับเสียดายเนาะครับเนาะเกือบแตกสามตัวครับผมครับลาวสามัคคีเมื่อวานนี่ครับผมครับ หวยลาวสามัคคี ขอประทานอภัยพี่น้องเด้อบ่าวแหลมเบิ่งสถิติผิดบ่มันคือบ่ถือกัน โอ้ยเบิ่งผิดอีหลีบ่พี่น้อง ลาวสามัคคี หกหนึ่งสามโอ้ถูกอยู่ครับผมลาวสามัคคีหกหนึ่งสามสองหกครับหกหนึ่งสามมึงดูพี่น้องผิดแต้มเดียวเนาะครับเนาะครับขันวินทุกตัวนี่มีหกหนึ่งสามแน่นอนเมื่อวานครับแต่สองตัวจับหลุดครับพี่น้องครับเลขวิ่งกระลุดเนาะครับเนาะครับต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องลองสังเกตเลขตัวฟันบ่าวแหลมครับผมจะเป็นเลขวิ่งทั้งสองตัวเด้อครับพี่น้องครับแปดกับสามนำมาวิ่งได้แต่บ่าวแหลมเลือกฟันแปดครับผมครับถ้าเลือกฟันสามนี่ก็ครับยังหน่อยก็ติดเลขวิ่งก็ยังดีเนาะครับเนาะอ่ะต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้เข้ามาแล้วไปตามกันต่อครับผมครับมื้อนี้เนาะครับเนาะลาวสามตัวนี้หรือว่าหวยหุ้นสามตัวนี้จะมีตัวใดกันบ้างครับผม ครับตัวแรกนะครับเนาะครับไปเบิ่งก่อนเลยครับพี่น้องเดี๋ยวจะบ่ทันครับผมลาว HD ครับมื้อนี้บ่าวแหลมครับผมครับวิ่งรูดไปที่สองครับผมครับฟันที่สี่สองกันสี่หนึ่ง สามหนึ่งครับพี่น้องมื้อนี้เนาะครับเนาะระมัดระวังเลขหาบเด้อพี่น้องครับเลขหาบครับเลขมาเป่ามาเบิ่นครับผมอยู่เบิดมือเลยมื้อนี้ต้องระมัดระวังกันครับ สี่สองสี่ สี่หนึ่งสี่ครับผมครับเลขสามตัวครับผมฝากพี่น้องกันเอาไว้แคปหน้าจอครับผมกับหวยลาว HD ครับผมปิดรับบ่ายโมงสี่สิบนาทีครับพี่น้องตอนนี้ยังทันเนาะครับเนาะ ฮานอยรวมครับพี่น้องครับฮานอยรวม ครับสำหรับฮานอยครับผมฮานอยรวมครับเริ่มที่หาโมงแรงเด้อพี่น้องครับพิเศษครับผมปกติ วี ไอ พี ครับมื้อนี้เด่นเจ็ดร่องหกครับพี่น้องตัวเด่นๆก็จะมีเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดให้ระมัดระวังครับผมบ่าวแหลมว่ามีโอกาสครับพี่น้องมื้อนี้สีแดงๆนี่มีโอกาสครับ ติดชาร์ตเนาะครับเนาะครับขึ้นแท่นน้ำเขาอยู่ดอกครับสังเกตเบิ่งแล้วครับสำหรับครับผมตัวกัน ตัวรองนะครับเนาะคือเลขหกก็คือหกสี่หกห้าครับผมฝากพี่น้องกันเอาไว้ครับผมวันที่แปดกุมภาพันธ์คือมื้อนี้แหละพี่น้องครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมกับฮานอยรวมครับผมครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับไปต่อตัวสุดท้ายครับผมครับสำหรับตัวสุดท้ายครับผมปิดรับสองทุ่มยี่สิบนาทีลาวสามัคคี ครับบ่อยากเว้าหรอกว่าเลขตัวนี้บ่าวแหลมอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เปิดใจเนาะครับเนาะเข้ามาศึกษาเบิ่งเข้ามาติดตามรับชมเบิ่งครับเนื่องด้วย ตัวเลขหน่อยตัวหนึ่งแหละครับผมสองมีให้ลุ้นทุกมื้อครับผมครับตอนเย็นครับเวลาประมาณนี้แหละพี่น้องครับปิดรับสองทุ่มยี่สิบครับผม ครับถามว่าเป็นหยังคือนำลาวตัวนี้มาเสนอเนาะพี่น้องสถิติตั้งแต่เฮ็ดมาเดินดีครับผมครับเดินดีครับเข่าตัวฟันนี่เข้ารู้แล้วพร้อมพี่น้องแต่ว่าตะพัดมาลงคลิปบ่ทันเข่าตัวฟันจักเถื่ออยู่พี่น้องจักว่าเป็นจังไดเอ้า ก็สิบืนไปลองเบิ่งครับ มันต้องเข้าแหละครับปกติก็เลขเดินบ่ดีบ่นำไม่เบิ่งดิพี่น้องครับซึ่งสถิติจังเมื่อวานนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแหลมจะพาไปเบิ่งในกลุ่มครับผม วี ไอ พี ที่บ่าวแหลมลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ซื้อกันนะครับเนาะครับก็คือ สถิติถือว่าโอเคเลยพี่น้องครับ ครับสำหรับครับผมวิ่งรูดสี่ฟันสี่เจ็ดครับพี่น้องครับฟันสี่เจ็ดนะครับเนาะครับกันหนึ่งสี่หกหนึ่งครับผมครับพี่น้องลองสังเกตเลขบ่าวแหลมตัวฟันนะครับผมมีสี่กับเจ็ดครับผมครับ วิ่งได้ทั้งสองตัวแต่บ่าวแหลมเลือกฟันสี่ครับพี่น้องครับสำหรับครับผมสามตัวระมัดระวังครับผมระมัดระวังเลขหาบเลขกันเลขเป่าเลขเบิ้ลครับผม หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสี่เจ็ด หกสี่เจ็ดสำหรับผู้ชื่นชอบเลขสามตัวก็สี่เจ็ดสี่กันไว้นำครับพี่น้องครับขึ้นไว้นำหกสี่หกครับหนึ่งหกหนึ่งประมาณนี้พี่น้องครับ อ่ะแคปหน้าจอกันไว้ครับผมครับก่อนที่จะจากกันบ่าวแหลมจะพาไปเบิ่งสถิติเนาะครับเนาะครับตัวที่เจ๋งๆครับผมอยู่ในกลุ่มของบ่าวแหลมครับเมื่อวานเนาะครับเนาะผลงานเป็นยังไงน่าติดตามหรือเปล่า อ่ะไปเบิ่งกันครับผม ครับพี่น้องครับ ยกตัวอย่างตั้งแต่ตัวมันเขาเนาะบ่าวแหลมครับแมนอีหลีพี่น้องครับตัวพวกเขากับบ่ได้ไม่เบิ่งครับสำหรับครับผมลาวซูเปอร์ครับผมวิ่งสองครับพี่น้องครับฟันสองแปดบ่เข้าไปเข้าตัวกันสองสี่นะครับเนาะตรงๆเลยพี่น้องครับหนึ่งห้าสี่ สี่ห้าหนึ่งครับผมครับเป็นยังไงกันบ้างครับผม มามาแบบนี้ดูๆก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะครับฝากพี่น้องทุกคู่ทุกคนกันเด้อครับผมผู้ใดมักหวยหุ้นคือบ่าวแหลมเนาะครับเนาะครับก็อย่าลืมครับผมติดตามมาไว้ครับชอบตัวใดคอมเมนต์เข้ามาครับผมครับเดี๋ยวนำมาฝากพี่น้อง ครับสถิติอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องก็คือฮานอย HD เนาะครับเนาะถือว่าเดินดีครับแต่มื้อนี้ มื้อนี้หลุดเด้อพี่น้องครับแต่ว่าของเมื่อวานนี่เข้าครับพี่น้องเข้าเต็มๆเลยครับผมครับก็ถือว่าครับดีใจเนาะครับเนาะกับพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มกันเข้าตัวฟันนี่ถือว่าสุดยอดเลยแหละอ่ะไปเบิ่งอีกจักตัวครับพี่น้อง ครับห่างเสียงเช้าครับพี่น้องเมื่อวานเนาะครับเนาะครับ ผลงานครับก็คือ เขาที่วิ่งแปดเนาะครับเนาะครับฟันแปดหกอะ ถือว่าเต็มๆเลยแหละพี่น้องครับอ่ะ จังใดก็ฝากกันไว้ในเด้อพี่น้องครับกับบ่าวแหลมพารวยครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนกันทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมครับผมครับบ่าวแหลมขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องปังๆครับมื้อนี้ครับกับหวยหุ้นสามตัวที่บ่าวแหลมลงให้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม